สวัสดีครับทุกคนพอดีผมเพิ่งกลับมาจากงานเปิดตัวโทรศัพท์ Nothing Phone 1 ครับ
For so long, I was frozen. My hands were tied, my legs were broken. But you make me come alive. Yeah, you light me up inside. Yeah, you make me wanna move. Yeah, you put me in the mood. And all you gotta do, yeah, all you gotta do.
Nothing Phone 1 สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นโทรศัพท์ในฝั่ง Android รุ่นหนึ่งที่ผมอยากลองมากด้วยความที่มันดีไซน์สวยอยากลองว่าแบบตอนใช้งานจริงมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยตัวผมติดตามตัวของ Nothing เนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มเปิดตัวหูฟัง ในช่วงนั้นเนี่ยที่เป็นกระแสมากๆเนี่ยตัวของหูฟัง Nothing เนี่ยก็แบบไปลงชื่อไป regis ไว้อะไรแบบนั้น ซึ่งผมอะชอบตัวของดีไซน์ของตัวหูฟังของ Nothing อยู่แล้ว พอที่เขาเริ่มมีกระแสตัวของโทรศัพท์ว่าเขาจะทำเนี่ยตอนนั้นก็แบบเฮ้ยจะทำโทรศัพท์ด้วยเว้ยแล้วก็ติดตามแล้วก็อยากเห็นดีไซน์ว่าตัวของฮาร์ดแวร์เขาจะดีไซน์ออกมาแบบไหนตัวของที่เป็นตัวของ Android ตัวของ OS เขาจะทำหน้าตาออกมาเป็นยังไงแบบนั้นก็ติดตามมาตลอด ซึ่ง วันเนี้ยได้ไปงานแล้วก็ได้เห็นตัวจริงแล้วว่าเฮ้ยมันสวยดีว่ะแล้วก็เป็นโทรศัพท์ที่น่าใช้มากรุ่นหนึ่งเลยนะตรงนั้น ซึ่งในงานเขาก็เอามาโชว์ทั้งตัวเครื่องสีขาวสีดำนะครับแล้วก็ผมเพิ่งทราบราคาไม่เคยทราบราคามาก่อนเหมือนกันว่าตัวของ Nothing มันราคาเท่าไหร่ก็นึกในใจตอนแรกอ่ะด้วยความแบบโหดีไซน์มันดูแบบว้าวดีตรงนั้นก็นึกว่าแบบสัก 25,000 27,000 อะไรแบบนั้นด้วยความไม่รู้ ปรากฏว่าตัวของโทรศัพท์ Nothing ราคาเริ่มอยู่ประมาณสัก 19,000 โดยประมาณตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้อีกทีหนึ่งว่าราคาเป๊ะๆมันเท่าไหร่นะครับซึ่ง จะเริ่มขายแบบ Official ในไทยเนี่ยในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะซึ่งก็คือประมาณอาทิตย์หน้านะครับที่จะเริ่มขายแล้ว ใครสนใจลองไปดูกันได้ที่หน้าร้าน .live นะครับอันนั้นก็เป็นในส่วนของ Nothing นะแล้วก็ตอนที่จังหวะกลับมาที่แบบเนี่ยมาถึงห้องแล้วแบบทำวิดีโอเนี่ยก็คืออ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับที่เราทำตัววิดีโอของ iPhone 14 ไปคราวที่แล้วที่พูดถึงเรื่องราคาว่ามันเอ้ยน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้จากข่าวที่มีก่อนหน้านั้น แล้วก็ไล่ๆดูเนี่ยก็มี 2-3 คอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่ามันมีข่าวอัปเดตเข้ามาด้วยตรงนั้นในเรื่องของ iPhone 14 ก็เลยเอามาพูดคุยตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอันดับแรกที่อยากพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของราคาที่ครั้งก่อนเนี่ยพูดถึงว่าตัวของราคาที่จะเพิ่มเนี่ยมันน่าจะเพิ่มในตัวของ iPhone 14 Pro อย่างเดียว ซึ่งในตามข่าวเนี่ยต้นทุนเพิ่ม 15%อะไรแบบนั้นในข่าวในวิดีโอที่แล้วไม่ใช่ข่าวในวิดีโอที่แล้วก็พูดถึงกันว่า ตัวของ iPhone เนี่ยถ้าขึ้นมา 15%ตอนนี้ตัวของ iPhone 14 Pro มันประมาณราคาเริ่มต้นเนี่ย 13 Pro มันราคาเริ่มต้นที่ 1,000 US ดอลลาร์ก็จะกลายเป็น 1,150 ก็คูณกันออกมาเนี่ยมันก็ราคาเท่านู้นเท่านี้ตรงนั้นปรากฏว่าพอข่าวที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยก่อนจะไปงานวันนี้ก็ได้อ่านแล้วก็แบบอ้าวสรุปแล้วอาจจะขึ้นราคาทุกรุ่นว่ะอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งราคาถ้าขึ้นราคาทุกรุ่นก็คือในข่าวเนี่ยเก็งว่าน่าจะขึ้นราคารุ่นละ 100 US ดอลลาร์ขึ้นมานะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าแล้วกันที่แบบถ้าขึ้นราคามาจริงเนี่ยทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าคำว่า 100 US ดอลลาร์ณตอนนี้เนี่ยพอมาถึงไทยเนี่ยมันจะกลายเป็น 1 ดอลลาร์ละเท่าไหร่ สมมติว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ3,800อะไรอย่างเงี้ยถ้ามารอบนี้กลายเป็นแบบ100 ดอลลาร์ 4,000 หรือ 4,200อะไรแบบนี้ก็ถือว่าขึ้นมาแรงนะ แล้วก็เรื่องของตัว storage ที่พูดถึงว่าตั้งแต่ครั้งก่อนเนี่ยเราพูดถึงเนี่ยว่าตัวของ storage เนี่ยถ้าเป็นรุ่นของที่เป็นรุ่น Pro ตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max เนี่ยตัวของ storage ตามข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้บอกว่าน่าจะเริ่มต้นที่ 256 กิกใช่ไหมครับก็คูณราคามาถ้าเริ่มต้นที่ราคา 256 กิกจริง แล้วได้ตัวของ storage เท่านี้เท่านี้เนี่ย256 กิกราคาเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ100 150เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในจุดที่พอจะกล้ำกลืนได้ แต่ปรากฏว่าข่าวล่าสุดเนี่ยก็มีการ discuss กันที่ผมเข้าไปอ่านใน Twitter แล้วก็ในเว็บที่ลงข่าวเนี่ยก็พูดถึงว่า เฮ้ย Apple ไม่น่าจะเพิ่มตัว storage ให้กับตัวของ iPhone 14 Pro นะที่เริ่มต้นที่256 กิกเนาะน่าจะยังเพิ่มเอ้ยน่าจะยังเริ่มต้นตัวของ storage ที่ 128 กิกเหมือนเดิมพอผมเห็นข่าวนี้รวมกับตัวที่พูดถึงไปเมื่อกี้เรื่องราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้าเพิ่มราคาแล้วของตัว storage เริ่มต้นเท่าเดิมที่ 128 กิกเนี่ยโอ้ก็ถือว่าโหดโหดโหดมากในปีนี้นะครับ ตรงเนี้ยก็แบบยังไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงในเรื่องของส่วนนี้ก็คือเรื่องวันจัดงานที่พูดถึงว่าเอ้ยจะมาช่วงไหนก็ได้ 5 6 7 อะไรแบบเนี้ยก็ปรากฏว่าเนี่ยล่าสุดที่ในเว็บ Bloomberg ลงไว้นะครับ ก็คือคิดว่าคาดว่าเขาเก็งว่าตัวของงานจะมีในวันที่ 7 ในเดือนหน้า 7 กันยายน แล้วก็จะเริ่มขายในช่วงถัดจากนั้นเนี่ยอีกประมาณสัปดาห์นะครับ ตรงนี้ก็รอดูกันว่าจะเป็นไปตามที่ Bloomberg เนี่ยบอกไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยว่าเรื่องวันจัดงานเนี่ยอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนเรื่องวันขายเนี่ยก็ คาดหวังว่าในวันที่เปิดตัวจะมีชื่อ Thailand เป็นชื่อในกลุ่มของ tier แรกกลุ่มประเทศแรกที่เริ่มมีขาย iPhone เป็นทางการ ถ้าสมมติว่าอาทิตย์ขายเนี่ยมันน่าจะเป็นในความคิดผมเนี่ยมันไม่น่าจะเริ่มขายหรอกแต่น่าจะเป็นเรื่องว่าให้กด pre-order ตรงนั้น แล้วก็ถัดไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะเริ่มทยอยส่งเครื่องอะไรแบบนั้นนะครับ ตรงนี้ก็รอดูกัน ซึ่งถ้าเป็นลักษณะนั้นจริงเนี่ยสมมุติว่าเปิดอีเวนต์มีวันที่ 7 แล้วก็อาทิตย์ให้กด pre-order แล้วก็อีกสักประมาณสัก 10 วันอะไรแบบนี้เริ่มส่งเนี่ยก็ผมว่าก็มีลุ้นนะว่าไทยอาจจะอยู่ในกลุ่มแรกก็ได้ตรงนั้นแต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันก็ยังมีตัวแปรที่เป็นหน่วยงานที่เขาตรวจสอบเครื่องว่าถ้าสมมุติว่า Apple ส่งเครื่องไปตั้งแต่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแล้วแบบตรวจสอบเครื่องเสร็จภายในกี่วันอะไรตรงนั้น ถ้าเสร็จได้เร็วเนี่ยผมว่าโอกาสก็มีแหละตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาที่อยากพูดถึงนะครับด้วยความที่เมื่อกี้เนี่ยก่อนกลับมาก็อ่านคอมเมนต์ ในครั้งก่อนที่ทำตัวของวิดีโอไปเนี่ยก็ มีอยู่คอมเมนต์2คอมเมนต์ที่อยากพูดถึงนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเราก็พูดถึงว่าตัวของ iPhone เนี่ยตัวของเซนเซอร์มันน่าจะใหญ่อยู่แค่กล้องหลักกล้องเดียวตรงนั้น แล้วก็เป็น 48 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็น 8K นะก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าก็เขาคอมเมนต์ในแบบทิศทางของเขาอันนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ อันนี้ผมแค่อ่านแล้วแบบก็อยากมาพูดคุยตรงนั้นนะครับ ก็พูดถึงว่าตัวของ เซนเซอร์ในโทรศัพท์เนี่ยถ้าไม่ได้ใหญ่ขึ้นทั้ง 3 กล้องเลยเนี่ยก็เฮ้ยไม่น่าสนใจหรอกก็ไม่น่าซื้อตรงนั้นก็ใช้เครื่องเก่าต่อไปก็ได้ ซึ่งพอผมมาคิดดูไอ้เรื่องว่าถ้าจะให้เซนเซอร์ใหญ่ทั้ง 3 กล้องเลย อย่างในกรณีของ iPhone เนี่ยก็คือถ้าเราพูดถึงว่าตัวกล้องหลักมันคือสมมุติว่าตัวของเซนเซอร์มันขยับขึ้นมาที่1ส่วน 1.3 นิ้วอะไรแบบนั้นตัวของกล้องที่เป็น Ultra Wide กับตัวของที่เป็นกล้อง tele ก็ควรได้1ส่วน 1.3 นิ้วด้วยเนี่ย มันมีโอกาสไหมนะครับตรงนั้น ผมว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยแบบน้อยน้อยมากๆ ต่อให้สมมติว่าขึ้นไปจากนี้สัก ปีนี้ปีอะไร 2022 ถึงปี 2025 ผมยังไม่คิดว่าตัวของเซนเซอร์ในตัวของกล้องแวดล้อมตัวของ เลนส์ tele กับตัวของ Ultra Wide จะใหญ่ขึ้นมาได้ถึง 1 ส่วน 1.3 นิ้วเลยด้วยซ้ำตรงนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราดูแบบโดยรวมเนี่ยตัวของเซนเซอร์ ถ้าอย่างในกรณีของโทรศัพท์ที่เซนเซอร์ใหญ่ถึง 1 นิ้วเนี่ย ราคาไปแบบแรงทะลุโลกเลยนะ อย่างตัวของกรณีของตัวSony Xperia Pro I ที่เป็นเซนเซอร์ 1 นิ้วในกล้องหลักแล้วก็กล้องอื่นเนี่ยก็เป็นเซนเซอร์ที่ถ้าผมจำไม่ผิดก็1ส่วน 2.3 นิ้วอะไรแบบเนี้ย ก็ราคาแบบ 50,000 นะ5-6 หมื่นนะ คือถ้าคิดว่าจะให้ทุกๆกล้องในตัวของแต่ละโทรศัพท์แต่ละแบรนด์มันแบบตัวของเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นมาให้เท่าๆกันหมดเนี่ย โอ้ราคาน่าจะแรงมากพอสมควรนะ มันไม่ใช่โอ้จะต้องสตาร์ทแบบ 4-5 หมื่นแล้วมันน่าจะกลายเป็นแบบสตาร์ทแบบดีไม่ดี 50,000 5-6 หมื่นก็อาจจะเป็นไปได้นะตรงนั้น อันเนี้ยถ้าในมุมมองผมเนี่ยก็คือ ไม่น่าจะมีในเร็วๆเนี้ยครับที่ทุกเซ็นเซอร์ใหญ่ เท่าๆกันหมดในโทรศัพท์มือถือตรงนั้น อันเนี้ยก็เป็นอันแรกครับ แล้วก็อันถัดมาที่เห็นแล้วแบบก็อยากมาพูดถึงด้วยก็คือในครั้งก่อนพูดถึงเรื่องของตัวของเซนเซอร์ว่าแบบกล้องหลักใน iPhone 14 Pro เนี่ยมันน่าจะได้ถึง 48 ล้านพิกเซล แล้วก็ ถ้า 48 ล้านพิกเซลเนี่ยนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะมีตัวของวิดีโอ 8K เข้ามานะครับ ซึ่ง วิดีโอ 8K เราก็จะเห็นละจากในของ Samsung เนาะ ในตัวของ Xiaomi ที่เพิ่งเปิดตัวไปตัวของ 12s Ultra อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นก็ ตัวมีของการถ่ายวิดีโอ 8K ด้วยนะครับตรงนั้น ทีนี้กลับมาที่ iPhone เนี่ยว่าถ้าสมมุติว่าเซ็นเซอร์ใหญ่ถึง 48 ล้านแล้วมี 8K เนี่ยครั้งก่อนผมก็พูดว่าเฮ้ยผมอะไม่ได้อินกับตัวของ 8K ในโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าต่อให้ตัวของเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นเนี่ยแต่คือพอเทียบกันทั้งหมดเนี่ยเซ็นเซอร์ก็ยังเล็กจิ๋วอยู่มากเมื่อเทียบกับในความเป็นกล้องอย่างในกรณีของกล้องที่เป็นตัวของเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว กล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ในกลุ่ม mirrorless อะไรแบบนั้น ผมรู้สึกว่าตัวของ 8K สำหรับผมในโทรศัพท์มือถือผมเฉยๆ ยังไม่ได้อินอะไรมาก ขอเห็นก่อนว่า Apple จะใส่อะไรเข้ามาให้เรารู้สึกว้าวๆกับความ 8K บ้าง แล้วก็คอมเมนต์ก็บอกว่าเอ้ย 8K เนี่ยมันแบบโหมันไม่ได้มีความจำเป็นเลยอะไรแบบนั้น มันแบบอาจจะเกินความจำเป็นไปด้วยซ้ำตรงนั้น อันเนี้ยผมก็เอาจริงถ้าเอาแบบพูดกลางๆนะในเรื่อง 8K เนี่ยก็คือผมหรือแบบคนที่คอมเมนต์ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้จำเป็นกับเราอะไรแบบนั้น แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะมอง 8K ว่ามันไม่จำเป็นก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะลักษณะคล้ายๆกับที่เราถ่ายรูปแล้วเราอยากได้ตัวไฟล์เนี่ยโหแบบ 50 ล้านพิกเซล 80 ล้านพิกเซลอะไรแบบนั้น เพราะว่าพอสมมติว่าตัวไฟล์มันมีขนาดใหญ่เนี่ยในกรณีของรูปนิ่งเนี่ย มันคือสมมุติว่าระยะเลนส์เราอาจจะถ่ายไม่พอก็ได้ไปถึงแบบจุดที่เราอยากถ่ายแต่คือเรารู้ว่าถ้าเราถ่ายไปเท่านี้ภาพในหัวเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเราเอาตัวของภาพเนี่ย50 ล้าน 80 ล้านพิกเซลเนี่ยไป crop บางส่วนเพื่อให้ดึงตรงนั้นเนี่ยมันเข้ามาให้มันเป็นตัวของที่เราต้องการได้แบบนี้แล้วก็ภาพยังชัดอยู่ด้วยในจำนวนพิกเซลที่ยังเยอะอยู่ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัวของ 8K นี่แหละครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยตัวของ 8K ณปัจจุบันเนี่ยเอาจริงผมเคยลองแล้วกับตัวของ Canon EOS R5C อันนั้นก็เคยลอง แล้วก็ที่ลองมากกว่านั้นเนี่ยก็คือลองอัปโหลดตัวของไฟล์วิดีโอ 8K เข้าไปใน YouTube ซึ่งมันฮารุโหดมากในการใช้งานทั่วไปเนี่ยโอเคว่ามันไม่ได้แบบเอื้อให้คนทั่วไปจะใช้อะแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนอื่นใช้ เพราะว่าตัวของ 8K เนี่ยประโยชน์มันคือลักษณะเดียวกับตัวของที่เราถ่ายรูปนิ่งที่ 50 ล้านพิกเซลเลยครับ ก็คือเราถ่าย 8K มาแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเลนส์เราระยะเนี้ยมันแบบเฮ้ยเราซูมไปไม่ถึงเนี่ยแต่คือ 8K เนี่ยเรายัง crop บางส่วนให้มันออกมาเนี่ยแล้วมันยังชัดอยู่ได้ในระดับ 4K พอเอามารวมกับวิดีโอ 4K อะไรพวกเนี้ยหรือเรา output เป็น 4K มันยังคมในระดับ 4K จริง ๆ อยู่ ซึ่งตรงนี้ครับ อย่างในกรณีที่ผมถ่ายอยู่ปัจจุบันเนี่ยปกติเนี่ยก็คือกล้องผมเป็น 4K แล้วก็จังหวะถ้าสมมุติว่ามีการ crop ภาพเข้ามาบางส่วนเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมอยาก crop อะไรเดียวสมมติผมอยาก crop มือผมที่กางออกไปแบบนี้แล้ว crop ให้มันแบบชัดเข้ามามากๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามือผมอ่ะมันจะไม่ได้คมไม่ได้แบบเหมือนแบบ คมกริบเหมือนกับที่เป็น 4K ในเป็นภาพใหญ่ที่เห็นตัวผมเห็นฉากอะไรแบบนี้แท้ๆครับ อันเนี้ยมันเป็นประโยชน์ของตัว 8K ซะมากกว่า ผมไม่ได้คิดว่าตัวของ 8K มันจะโหเอาไป output อะไรกันเยอะครับ มันคือประโยชน์เนี่ยมันคือการเอามา crop เพื่อให้มันแบบยังชัดอยู่ในระดับ 4K ซะมากกว่าตรงนั้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นประโยชน์ในแบบแวดวงอุตสาหกรรมที่เป็นถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์ถ่ายซีรีส์อะไรก็ตรงนั้นก็ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องของเทคโนโลยีมันต้องไปเรื่อยๆอยู่แล้วที่แบบจากสมัยก่อนกล้องโอ้ผมใช้กล้องวิดีโอตั้งแต่เป็น mini DV ตอนนั้นจำได้ซื้อตัวของกล้องมือสองด้วย mini DV ที่เป็นของ Samsung ซื้อ Samsung เพราะว่ามันมีช่องต่อแบบ FireWire ที่มันต่อเข้ากับเครื่อง Mac ที่มันวิ่งเร็วๆเนี่ย อันนั้นจำได้ซื้อโหเครื่องหนึ่งตอนนั้นซื้อมือสองแล้วก็พอถัดมาตอนนั้นmini DV ประมาณ 480 480p ได้ไหมเออ 480p อะไรแบบนั้น5 480p 520p แค่นั้นเลย แล้วก็ไล่ๆเทคโนโลยีมันก็ไล่มาเรื่อยๆอ่ะพอยุคใหม่ก็เป็นตัว HD 720ยุคขึ้นมาเนี่ยก็เป็น Full HD ที่เราคิดว่ามันเป็นมาตรฐานละเฮ้ยมันไม่น่าจะขยับขึ้นอะไรมากดูในมือถือเนี่ยคนก็ดูไม่รู้หรอกว่าเป็นFull HD หรือเป็น 4K อะไรแบบนั้น แล้วก็มาตรฐานมันก็ขยับขึ้นไปอีกกล้อง พวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายมันก็ค่อยๆ ขยับขึ้นตามยุคสมัยตรงนั้น ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยกล้องในปัจจุบันที่เป็นกล้องในระดับที่เป็นตัวของสตูดิโอไว้ถ่ายภาพยนตร์หรือแบบถ่ายพวกรายการทีวี ถ้าในระดับที่ผมคิดได้เร็วๆเนี่ยที่ราคาไม่เกิน 1 ล้านบาท แล้วมีแบบจำนวนแบบโห resolution เยอะที่สุดในฝั่งวิดีโอเนี่ยน่าจะเป็นตัวของกล้องBlackmagic ผมจำชื่อรุ่นย่อยไม่ได้ แต่ว่าเป็น Blackmagic ที่เป็นความละเอียดถึง 12K ตรงนั้นซึ่งคำถามคือมันก็กลับมาเนี่ยครับว่าคำถามคือมีใคร output เป็น 12K ไหมก็ไม่มีหรอกแต่คือทุกคนถ่ายเพื่อว่า เฮ้ยจังหวะเฮ้ย crop ตรงนี้ได้ crop ตรงนี้เนี่ยเออแล้วมันยังคมชัดอยู่เนี่ยหลักๆก็คืออย่างน้อยเนี่ยลงมาว่ายังคมชัดอยู่ในระดับ 4K หรือ 6K อะไรแบบนี้ครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องที่ผมพูดถึงว่าผมเคยลองตัวของexport ไฟล์วิดีโอแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปใน YouTube เนี่ยเออมันเป็น 8K อ่ะใช่ แต่คือขั้นตอนเนี่ยถ้าเอาแบบณปัจจุบันนี้เนี่ยว่าแบบเฮ้ยจะอัปโหลดขึ้นไปเป็นแบบ 8K ใน YouTube เนี่ย มันเป็นเรื่องวุ่นวายพอสมควรนะครับ มันไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราถ่ายจากในแบบโทรศัพท์ทั่วไปถ่ายจากกล้องทั่วไปแล้วเรา export ออกมาเป็น MP4 แล้วเอาอัปโหลดขึ้นไปใน YouTube เนี่ย อันเนี้ยไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเคยลองแล้วก็คือตอนที่อยู่ในตัวของโปรแกรมตัดต่ออย่างผมใช้ Final Cut เนี่ยแล้วก็export ไฟล์ออกมาเป็น 8K ที่เป็นตัวของนามสกุล MP4 แบบเนี้ยแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปในตัวของ YouTube YouTube มันก็ convert ซ้ำให้ลดลงมาเหลือแค่ 4K ครับตรงนั้นถ้าจะอัปโหลดเป็นแบบ 8K เลยเนี่ย ก็คือตั้งแต่ใน Final Cut เนี่ย ก็คือต้อง export ออกมาเป็น ProRes ซึ่งในตัวของขนาดไฟล์ที่เป็นตัวของ Codec ProRes ของ Apple เนี่ย โอ้มันไฟล์มันมหาศาลมากครับ อย่างกรณีสมมุติว่าวิดีโอสมมติผมให้เห็นภาพคร่าวๆ สมมุติว่าผมแปลงเป็นตัวของ MP4 เนี่ย สมมติความยาว 10 นาที ผมอาจจะประมาณ 2 กิกโดยประมาณอันนี้กลมๆนะ ถ้าจะต้องแปลงเป็นตัวของ 8K แล้วเป็น ProRes ด้วยเนี่ย มันจะต้องคูณประมาณสัก 20 ไปครับ ตอนเนี้ยถ้าสมมุติว่าในกรณีของ iPhone เนี่ย ถ้าจะออกมาแล้วมีตัวของ 8K เนี่ยถ้าจะให้อัปโหลด 8K ได้ง่ายๆเนี่ย นั่นหมายความว่า Apple ต้องไปคุยกับ Google ด้วยว่าแบบ เฮ้ย ฉันจะมีแบบนี้เนี่ย หรือเธอมีแผนอะไร ที่จะให้ user end user ทั่วไปเนี่ย สามารถอัปโหลดตัวของ 8K ได้ไหมอะไรแบบนั้นนะครับ อย่าลืมว่าในฝั่ง Google หรือ YouTube เนี่ยการที่จะอยู่ดี user จะอัปโหลดวิดีโอ 8K เนี่ยเขาก็ต้องเตรียมพื้นที่ตัวของ storage ตัวของ server ต่างๆของเขาเนี่ยอีกมหาศาลมากนะ ต่อให้แบบโอเคว่าคนที่จะอัปโหลด 8K เนี่ยก็คงไม่ได้มีเยอะหรอก แต่คือถ้ามันอัปโหลดได้เนี่ยอย่างน้อยเขาก็ต้องเตรียมแผนไว้ว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงจะต้องขยายเซิร์ฟเวอร์หรือทำอะไรยังไงต่ออันนี้เป็นเรื่องที่แบรนด์ต่างๆเนี่ยต้องไปคุยกันว่าจะทำยังไง แล้วก็ Google YouTube เนี่ยก็ต้องเตรียมการไว้ด้วยในส่วนนี้ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าทาง Google YouTube เนี่ยจะอยู่ดีแบบเฮ้ย Apple ทำแล้วแบบเดี๋ยวฉันเปิดให้อัปโหลด 8K ที่เป็น MP4 ง่ายๆแบบนั้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ได้พาทุกคนไปดูบรรยากาศเปิดตัวโทรศัพท์ Nothing เป็นทางการในไทยนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นกึ่งกึ่งปาร์ตี้อย่างที่เห็นกันที่เอามาให้ดูนี่แหละ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงเกี่ยวกับตัวของโทรศัพท์ Nothing เนี่ยว่าแบบโหเห็นในเว็บแล้วเราชอบความมินิมอลความดีไซน์ของมันที่มันเป็นแบบนู้นแบบนี้ หรือไม่ชอบอะไรในตัวของโทรศัพท์ Nothing จากที่เห็นในหน้าเว็บเนี่ยอยากไปลองของจริงอะไรยังไงเนี่ยอันเนี้ยมาเม้นบอกกันได้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่น่าจะ touch ใจกับตัวของดีไซน์ของ Nothing Phone อยู่พอสมควรนะรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบในเรื่องของดีไซน์ของเขานะครับเออลืมอวดลืมอวดอันนี้ขออวดก่อนได้ตัวของถุงผ้ามาด้วยครับทุกคนได้ตัวถุงผ้า โดยที่เป็นของ Nothing มาด้วยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเพิ่งทำในงานนี้หรือแบบเขาทำมาอยู่แล้วที่เป็นทำกับ Carnival ที่บอกว่าCarnival ได้ขายในช่วงที่เป็น 100 เครื่องแรกนะครับ ตรงนั้นก่อนหน้านี้อ่ะอันนี้เอาให้ดูก่อน ก็เป็นถุงผ้าที่ด้านหนึ่งเป็นลาย Nothing แบบนี้ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นลายที่เป็นโลโก้ที่เป็นตัวหนังสือ Carnival กับ Nothing อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวของถุงผ้าที่ได้มานะครับ อันนี้อวดอวดอวด แล้วก็มีตัวของใบ leaflet นะครับ ที่พูดถึงว่า ให้ pre-order ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ที่เว็บ .live.store นะครับ แล้วก็เริ่มขายในร้าน .live วันที่ 26 สิงหานะครับ แล้วก็มีตัวของ อันนี้น่าจะเป็นโบชัวโบชัวของ Nothing อ๋อ ใช่โบชัวจริง ๆ อันนี้โทรศัพท์ Nothing ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นกันหรือยังอ่ะอันนี้ผมไปดูก่อน อันนี้ในตัวของรูปอันนี้อันเป็นตัวสีดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใครสนใจลองไปดู Nothing กันได้นะครับสำหรับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของ iPhone ที่พูดถึงกันไปเพิ่มเติมเนี่ยว่า8K มันเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า8K มันไม่ได้อัปโหลด มันยังไม่ได้แบบเป็น native ที่แบบถูกอัปโหลดในแบบใน YouTube ที่แบบเราดูง่ายๆกัน หรือแม้กระทั่งในสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยเคยอ่านบทความก็ สตรีมมิ่งต่างๆ ก็รู้สึกว่าการจะไป 8K มันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะ เพราะว่าเรื่อง production ตอนถ่ายมันก็ต้องขยับขึ้นไปด้วย เพราะว่าตอนนี้กล้องในอุตสาหกรรมทั่วๆไปเนี่ย มันก็ยังยืนพื้นอยู่ในระดับ 4K นี่แหละ มี 4K มี 6K มีน้อยรุ่นมากที่จะเป็น8K นะครับ ตรงนั้นก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามว่าแบบโลกเราจะก้าวขึ้นไปเป็น 8K แบบจริง ๆ จังๆคอนเทนต์ทั่วๆไปจะเป็น 8K อะไรยังไงได้เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
You light me up inside. Yeah, you make me wanna move. Yeah, you put me in a mood.